กับสวัสดีครับพี่น้องครับ เอามาดีพ่อกันยามมื้อแลงนะพี่น้องเด้อ ยามมื้อแลงของวันที่ 7 ตุลาคม 2566 นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งน้ำอีกมื้อหนึงครับ อยู่แถวนี้แหละครับอยู่แถว คุมละวัดนี่แหละ อยู่แถวตีนน้ำแกงอยู่แถวบ้านหนโนนหม่องเก่าครับพี่น้องครับนี่ อยู่แถวถนนเพิ่นเฮ็ดใหม่นี่แหละนี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะลงไปเบิ่งทางนี้ซะก่อนครับนี่ มานี่ครับย้ำมานี่ครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับนี่ พากันมา อันหมู่พี่น้อง หมู่ ผู้บ่าวผู้สาวซ้ำน้อยพากันมาเบิ่งน้ำไหมมาเที่ยวทะเลทะเลร้อยเอ็ดนี่แหละทะเลร้อยเอ็ดเพิ่นว่า ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ขึ้นมาฮอดพี่เราทะเลร้อยเอ็ด นี่แหละคือกันแหละครับทะเลเห็นบ่ นี่พาพี่น้องเบิ่งนี่ จุดพิกัดหม่องนี้อยู่ บ้านหัวโนนเด้อพี่น้องบ้านหัวโนนตำบลตะวัดบุรี อำเภอตะวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละยามมื้อแลงพากันลังออกมาสิแหละครับนี่มาเบิ่งน้ำ พี่น้องเห็นบ่ครับเพิ่นสะพานเพิ่นโอ้ยเห็นว่าสะพานเพิ่น เห็นว่าเพิ่น เอาภาพจากสั้นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ภาพจากสั้นจักหน่อย พุ่นแม่สะพานข้ามแม่น้ำชีไหม แต่ว่าแถวนี้ น้ำท่วมไปหมดแล้ว นี่แถวสิยางลงไปนี่ โอ้ภาพจากสั้นเด้อพี่น้องเด้อ ภาพสั้นภาพสั้นจักหน่อย มาพี่น้องครับพาสิยางมานี่ครับนี่ ยางลงมาเบิ่งนี่จังบาทซะก่อนโอ้ยค่ำแล้ว มายามค่ำๆ กลางเว้นก็มากลางเว้นก็ฮ้อน มายามกลางเว้นก็ฮ้อนซะ ต้องมายามมื้อแลงพี่น้องครับนี่ เอาแต่ขึ้นไปทางหลังขึ้นไปบ้านเพิ่นนี่พี่น้อง ไปทางหลังไปบ้านเพิ่น นะยับมานี่ยับมานี่ยับมานี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบ่ นี่น้ำมาฮอดนี่แล้วนี่ นี่เบิ้งครับเบิ้งครับนี่เห็นบ่ นี่ จุดพิกัดได้อยู่บ้านหัวโนนนี่พี่น้องได้อนี่เห็นบ่ครับนี่ มองภาพมาเบิ้งดูๆแล้วครับนี่ ขึ้นมาฮอดปีแล้วเห็นบ่ ขึ้นมาฮอดปีแล้ว เบิ้งบัดนี่มาเบิ้งคนมาส้มน้ำแกงบัดนี้ คนมาส้มทะเลไหมพี่น้องเห็นบ่ ทะเลร้อยเอ็ดไหมนี่แหละทะเลร้อยเอ็ด <laughs> มีฮอดร้านค้าร้านขายพร้อมนี่พุ่น เห็นบ่พุ่น เออซ้ำทะเลร้อยเอ็ดดีแล้วทะเลร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งได้อบัดนี้นี่ ยามมาแรงแขนเอเล่คือยัง <laughs> นี่บรรยากาศยามมาแรงครับมื้อนี้ เอามาพี่น้องมามื้อวันที่7ตุลาคม2566เด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งบรรยากาศกับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง นี่จุดพิกัดที่บ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ท่วมบ่ท่วมพี่น้องเบิ่งเอาครับนี่ ขาวคือทะเลลงไปทางพุ่นพุ่นพูนเห็นว่าสะพานพุ่น พุ่นละสะพาน มาครับจับลงมาพี่ครับ มาครับยับมาพี่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับนี่ครับนี่บ่นี่ นี่แหละตีนบ้านเบิ่งตีนบ้านครับนี่บ้านหัวโนนนี่เห็นบ่นี่ นี่ ฮอดพี่แล้วน้ำเห็นบ่ จักหน่อยจักหลายพี่น้องเห็นบ่พุ่น ท่วมเบิดแล้วครับแถวนี้ครับนี่บ่เหลือหยังแล้วนี่ ท่วมเบิดแล้วท่วมเบิดแล้วเรียบร้อยแล้ว ท่วมเบิดแล้ว เห็นบ่พุ่นหมู่ <laughs> ลูกหลานเล่นน้ำเห็นบ่พุ่นเล่นน้ำทะเลไหมเห็นไหมพุ่นไหมคือกันทะเลนี่แหละ พี่น้องเอ้ย เป็นตะนายพี่น้องครับเบื้องน้ำหลายครับ น้ำหลายเป็นตะนาย นี่ขึ้นไปนี่ขึ้นไปบ้านนี่ครับนี่ขึ้นไปทางนี้นี่ ขึ้นไปนี่ขึ้นไปบ้านเพิ่นนี่ เห็นบ่ นี่ ลงมานี่ เดี๋ยวสิพายางมานี่ซะก่อน พุ่น เห็นบ่พุ่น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  โอ้ยแม่นเบิดที่พี่น้องเลยขาวฝ่าคือทะเลนี่ พุ่น บ่มีเขาจักต้น ท่วมหมดแล้วท่วมหมดแล้ว ท่วมหมดแล้วแถว <laughs> ท่วมหมดแล้วพุ่น พุ่นทางพุ่นพากันมาเที่ยวพุ่นเที่ยวทะเล เที่ยวทะเลร้อยเอ็ด นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยมามื้อนี้หลายกว่าเก่า น้ำยังขึ้นอยู่เด้ครับนี่ น้ำยังขึ้นอยู่ทุกมื้ออยู่เด้นี่ ขึ้นทุกมื้อขึ้นทุกมื้อ ขึ้นทุกมื้อครับนี่ยังบ่ทันบกเพราะว่าน้ำยังเทิงเพิ่นว่ามันหลายอยู่ครับ ตั้งกาฬสินธุ์มายังหลายอยู่ เอานี่ ขึ้นทุกมื้อครับนี่ ตัวไปเบิดเห็นว่าเขาฮอดตีนบ้านแล้วครับพุ่น ใกล้สิซ้ำ ใกล้สิซ้ำปีกายแล้ว น้ำใกล้สิซ้ำปีกายแล้วปีกายก็หลายเติบไปได้ปีนี้ใกล้สิซ้ำแล้วครับนี่ เบิ่งไปยังพุ่น ดีแต่ว่าเพิ่น <laughs> ดีแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดถนนลาดยางโอ้เล่นน้ำดีเป็นตะนายปานทะเลเลย โอดเบิ่งพี่เบิ่งน้องเพิ่นนะเพิ่น <laughs> เอ้ยถ่วมมาสิจัก2 เดือนพอดีเนาะ3 เดือนพอดี <laughs> เอาผู้ล้างรถก็ล้างลงไปดีปัญญัง ปุ่น <laughs> ตอนซ่อนพี่น้องเอ้ยคุณนาย งูลูกหลานพากันมาเล่นน้ำ หลายครับ มาพี่น้องย่างมานี่ครับนี่ใกล้แล้วใกล้สิซ้ำปี ใกล้สิซ้ำปีกายแล้วครับนี่บ่นี่เดี๋ยวปีกายฮอดนี่เด้อนี่ นี่ปีกายฮอดนี่พอดีน้ำนี่ท่วมถนนเส้นนี้พอดีนี่ นี่ปีกายท่วมนี่ครับนี่ ปีนี้ยังบ่ทันได้ฮอดแต่ว่าใกล้แล้วครับนี่ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่ เริ่มแล้วนี่เห็นบ่นี่ ใกล้สิท่วมขึ้นมาแล้วน้ำมันยังขึ้นอยู่เด้อครับนี่ น้ำยังขึ้นอยู่เรื่อยอยู่ พุ่น อันถนนเส้นนั้นก็ท่วมแล้วนั่น อันถนนเส้นนั้นท่วมแล้วนั่นถนน นี่ เห็นบ่นี่ ท่วมเข้ามาแล้ว หมองเก้านี่ท่วมมาแล้วครับนี่ อันนี้จุดพิกัดที่บ้านหัวโนนเด้อพี่น้องเด้อบ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับนี่ท่วมเข้ามาแล้วเห็นบ่นี่นี่ ท่วมมาหมดแล้วนี่แถวนี่ มันสิเป็นถนนน้อยๆเข้าไปนี่หมองเก้านี่แหละครับนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว สรุปว่าขึ้นอีกประมาณจัก ประมาณ10 เซนเนาะฮอดปีกายเลยครับนี่ ใกล้แล้วใกล้สิฮอดปีกายแล้ว มื้อนี้วันที่7ตุลาคม2566นะครับพาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำมื้อนี้ครับนี่ จุดพิกัดอยู่บ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับมาเบิ่งทะเลร้อยเอ็ดนี่แหละทะเลร้อยเอ็ด <laughs> พี่น้องเอ้ยเสมันคักมันแน่หน่อยเนาะ ครับพี่น้องครับมื้อนี้อากาศก็เริ่มเป็นครึมๆนี่ครับนี่ เบิ่งไปเบิ่งท้องฟ้าไปครับนี่ เป็นขีฟ้า เพิ่นข่าวว่ามีพายุอีหลีพี่น้องเอ้ย นี่อากาศเป็นขีฟ้าเป็นก้อนเป็นงวนมาเห็นปะ นี่วังกะเว้นก็ตกแน่อยู่ วังกะเว้นก็ตกแน่อยู่ที่ฝนวังกะเว้นนี่ แต่ว่าเสียงฟ้าฮ้องบึ้มบั้มบึ้มบั้มคือเก่าละมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำครับนี่เบิ่งน้ำแกงคือเก่า พุ่นแต่นายบ่พี่น้องเอ้ยน้ำปีใดก็ได้ ว่าสิบ่ท่วมก็ท่วมคือเก่า ท่วมคือเก่าท่วมคือเก่า อยู่บ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดท่วมคือเก่าพี่น้องเอ้ย ท่วมคือเก่าปีนี้ก็ได้ เป็นแต่นาย พุ่น มื้อนี้บ่ถือว่าหลายปานใดมื้อนี้บ่หลายปานใด วางมื้อวานมื้อก่อนหลายอยู่ มื้อนี้พุ่น โอ้ยพี่น้องอากาศเป็นครึมๆเด้อมื้อนี้เด้อ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ อากาศ เป็นครึมๆไหมพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนนั่น ฝนตกวังกะเว้นก็ตก วังกะเว้นก็ตก มื้อแลงก็สิตกอีกได้บ่นี่ เดี๋ยวมาทางนี้ซะก่อน มาเบิ่งเพิ่นเก็บผักบุ้งจักบาทกันนะ ได้บ่ผักบุ้ง เก็บผักบุ้งนี่แหม น้ำขึ้นก็เบิดเดียวกินพี่น้องเอ้ย จักผักบุ้งจักผักกระเฉดน้ำพุ่น อ้าว เอาเป็นปุ่มเป็นโงนมาพุ่น พุ่นน่ะ ป่าพุ่น ผักบุ้งกับพองนั่นพุ่น ลงไปทางพุ่น ใกล้แล้วครับพี่น้องครับ ใกล้สิฮอดปีกายแล้วนี่ น้ำนี่เหลือนิดหน่อย ใกล้สิฮอดกันแล้ว ปีกายก็ขึ้นมาฮอดระดับนี้แล้วนี่ แต่ว่าคาดว่าต้องฮอดครับนี่ เพราะว่าน้ำมันยังหลายอยู่ น้ำยังหลาย ทั้งเทิงยังหลายอยู่ครับนี่ เอา แต่ว่าข้าวท่วมหมดแล้ว เรียบร้อยหมดแล้ว ท่วมหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ท่วมหมดแล้ว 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 สะพานก็อยู่ไกลๆ พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องครับ ยามมื้อแลงตะเว็นค่ำค่อยลอยแลงพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดสลัวสลัวทางพุ่น อันที่เลี้ยวลงไปทางพุ่นเป็นทางอำเภอเสลภูมินี่พี่น้องพุ่น เห็นบ่พุ่น พุ่นละ ไกลๆ พุ่นละ เสลภูมิ อำเภออาจสามารถ อำเภอพนมไพร อำเภอจังหวัดยโสธร ลงไปพุ่นแล้วครับพุ่น เห็นบ่พุ่น น้ำยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ น้ำอยู่ทางร้อยเอ็ดยังหลายอยู่ครับพี่ อดีตอยู่บ้านหัวโนน ตำบลธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด หม่องเก่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่นี่ น้ำยังหลายคือเก่าครับ น้ำยังบ่ทันว่าสิลดจักเม็ดเลยนะครับนี่ เบิ่งขนาดถนนเพิ่นเฮ็ดไว้สูงๆ ก็ยังท่วม เอาสิว่าจั่งใดนี่ ถนนลาดยางอย่างดีพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่นี่ ท่วมเรียบร้อย ท่วมเรียบร้อย ท่วมเรียบร้อยแล้ว ไป ได้ไปผัดแล้วบ่ไง ได้ผักบุ้งไปผัดบ่ ได้ผักบุ้งไปผัดปะนะมื้อนี้ <laughs> ผัดแซ่บแท้ๆ เด้ผักบุ้ง นี่พี่น้องเอ้ย ไปขึ้นมาทางพี้บัดทีนี้ เลาะขึ้นมาพี้ เลาะขึ้นมาพี้ เลาะขึ้นมาทางพี้พี่น้องเอ้ย เลาะขึ้นมาพี้ เลาะขึ้นมาพี้ ยับขึ้นมาทางพี้ไป อ่ะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ผุ้นงามบ่ผุ้น งามบ่ พวกเจ้าว่าคือทะเลบ่ผุ้น ผุ้นแม่นทะเลร้อยเอ็ดแม่ผุ้นแม่เห็นบ่ ผุ้นงามบ่ <laughs> โอ้ย ท่วมมาถึงจัก 3 เดือนพอดีเลยเนาะ มาเล่นยามมื้อแลงสิแม่นี่แม่งามๆ นี่แม่ นี่บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยนี่ มื้อนี้บ่หลายเนาะ มื้อนี้เนาะ อากาศบ่ดี อากาศบ่ดี ย้านฝนตก มื้อวานคนหลายพะนะเพิ่นว่า แน่นโจโก้ปานงานบุญ <laughs> เอา มื้อนี้อากาศบ่ดี ท้องฟ้ามีขี้ฝ้ามาลงโตงเตงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พายุเด้ เพิ่นข่าวว่ามีพายุ พายุเข้า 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 อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนน้ำ ปีใดก็ท่วมคือเก่า 3 ปีนี่พี่น้องเอ้ย 3 ปีแล้วครับนี่ หม่องนี้ท่วมมาแล้ว 3 ปี มันเป็นเขตเดียวกันกับอำเภอเชียงขวัญเนาะ บ้านวังแก้งวังยางก็ท่วมเรียบร้อยคือกัน ขาวเบิดเรียบร้อย ขาวเบิดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่นะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องใดนะ คอยติดตามอีกเทื่อนึงครับ เอาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ช่องแดงบึงพลาญชัย 2 ฝากไว้นำพี่นำน้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ